วันที่ 12 มิถุนายน 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าซิโอมารา คาสโต ประธานาธิบดีของฮอนดูรัส จะมีการอาศัยอยู่ในประเทศจีนเป็นเวลา 6 วัน ระหว่างนั้นจะเข้าพบกับสีจิ้นผิง ผู้นำสูงสุดของจีน ซึ่งทางประธานาธิบดีฮอนดูรัส ได้มีการร้องขออย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วม New Development Bank ที่นำโดย BRICS ในการประชุมกับจินมารูเซฟ ประธานธนาคารเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ทางฮอนดูรัสได้ประกาศยุติความสัมพันธ์กับทางไต้หวัน และได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับทางจีน เพื่อดึงดูดการค้าการลงทุนและการจ้างงาน ซึ่งฮอนดูรัสเป็นหนึ่งในผู้ปลูกกาแฟชั้นนำของอเมริกากลาง ส่วนทางด้านจีนเองก็มีความสนใจที่จะซื้อเนื้อวัวและกล้วยของฮอนดูรัส รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย ทั้งนี้ทางจีนได้ออกมากล่าวว่าไต้หวันนั้นอยู่ในฐานะดินแดนของจีน โดยไม่มีสิทธิ์ในการสานสัมพันธ์แบบรัฐต่อรัฐ ซึ่งทางไทเปเองได้ออกมาปฏิเสธ และที่ผ่านมาจีนได้เรียกร้องให้ประเทศที่มีความสัมพันธ์รับรู้จุดยืนของตน